สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าเป็น TOYOTA AVANZA 1.5 ปี 2013 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าตัวรถกันนะคะ รถเป็นสีขาวนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ ไฟด้านหน้าและไฟตัดหมอกนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อแม็กและยางนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ มีจอให้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็กว้างขวางนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆ นะคะ ลูกค้า พรมนะคะ เป็นพรมสีดำนะคะ ตัดกับด้ายสีแดงนะคะ ด้านหลังก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ มาชมด้านหลังตัวรถกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะ แล้วก็กล้องมองด้านหลังให้ด้วยนะคะ จะมีสติกเกอร์นะคะ Avanza นะคะ โลโก้ Toyota นะคะ ลูกค้า 1.5S นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ แนนบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า เก่าใช้แบบดูแลมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แนนขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะด้านหน้ามีกล้องด้วยนะคะ ลูกค้า ทะเบียนลงท้ายด้วย79นะคะ หวยออกบ่อยมากๆเลย ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-056 นะคะ 0474 นะคะ วันนี้แนนก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ